สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ผม MANYBLACK ครับกับคลิปที่จะมาเล่าเรื่องประวัติตัวละครในเกม HomeSweetHomeSurvive ครับผมและล่าสุดครับจากหน้าแฟนเพจ Facebook Home Sweet Home Game นะผมได้มีการโพสต์ประวัติตัวละครในเกมเนี่ยลงไปล่าสุดก็คือตัวละครมานพสอนศิลป์หรือว่าที่รู้กันเป็นอย่างดีก็คือพี่ชายแท้ๆของนิพาสอนศิลป์นั่นเองครับผมจริงๆเพื่อนๆบางส่วนเนี่ยน่าจะได้อ่านกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านและกำลังหาคลิปที่แบบเป็นคลิปอธิบายเล่าเรื่องให้ฟังอยู่มาฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับมานพเนี่ยตื่นขึ้นมาในสถานที่ใดสักแห่งหนึ่งก็ไม่รู้นะครับเมื่อมองไปรอบๆหลายอย่างดูเปลี่ยนไปดูแปลกตาดูไม่คุ้นเคยสิ่งของที่อยู่รอบๆนี่คือแบบอยู่พิธีปิดทางไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนแล้วไม่รู้ว่ามาที่นี่ได้ยังไงนะครับเขาพยายามที่จะตั้งสติและลุกขึ้นยืนแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นซึ่งเสียงร้องนั้นเนี่ยมันดังมาจากข้างหลังมานพก็เลยพยายามจะเดินไปตามหาต้นเสียงว่าเอ๊ะเสียงเนี่ยมันดังมาจากตรงไหนใครเป็นคนร้องอะไรเงี้ยก็เลยเดินไปจนกระทั่งพบกับต้นเสียงครับผมซึ่งเจ้าของเสียงเป็นเพียงแค่ชายรูปร่างอ้วนคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังร้องอย่างโหยหวนกำลังถูกฆ่าโดยผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้จักแต่ทันทีที่กำลังนึกอยู่ว่าคนนี้คือใครเงี้ยผู้หญิงคนนั้นน่ะก็หันมาเห็นมานพพอดีแล้วก็รีบพุ่งเข้ามาหมายจะเอาชีวิตคือกะว่าตั้งใจจะมาฆ่าปิดปากมานพก็คืออย่างที่บอกครับผมเพราะว่ามานพเนี่ยดันไปเห็นเหตุการณ์นี้ขึ้นพอดีซึ่งมานพเนี่ยก็รู้สึกตกใจมากก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาแล้วบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็เริ่มมืดลงมืดไปหมดเลยแล้วด้วยความที่ว่ารีบเกินเมื่อกี้เพิ่งวิ่งหนีตายจากอะไรไม่รู้เกือบโดนฆ่าตายแล้วนะครับมานพก็เลยไม่ได้สังเกตรอบๆตัวว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็เลยทำให้แบบพลัดตกลงมาจากที่สูงล้มลงหมดสติไปเฉยเลยครับย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนครับเด็กหนุ่มคนนั้นน่ะเกิดในครอบครัวของชนชั้นกลางที่ประกอบอาชีพกิจการรับเหมาก่อสร้างเล็กๆแบบครอบครัวซึ่งครอบครัวมานพก็มีฐานะระดับปานกลางก็ไม่ได้รวยอะไรมากแต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรซึ่งกิจการที่ว่าเนี่ยก็สามารถทำเงินให้กับครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวได้ตลอดทั้งปีอีกทั้งครอบครัวเนี่ยก็ยังมอบความรักความเอ็นดูความเอาใจใส่เนี่ยให้เป็นอย่างดีกับเด็กชายคนนั้นก็คือมานพนั่นเองครับผมที่เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของครอบครัวของตระกูลสอนศิลป์ครับตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมานพเองก็ได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดีไม่ว่าจะอยากได้อะไรต้องการอะไรก็ได้หมดเลยนะครับครอบครัวนี่ดูแลอย่างดีมากและสองปีถัดมาทางด้านของครอบครัวสอนศิลป์ก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นเด็กสาวหน้าตาน่าเอ็นดูน่ารักนะครับชื่อว่าน้องนิพาสอนศิลป์หลังจากที่นิพาเกิดมาทั้งสองคนก็เติบโตมาพร้อมๆกันทั้งมานพและนิพาถูกคุณพ่อเข้มงวดเรื่องการเรียนมากๆเป็นพิเศษแต่ไม่ว่าพ่อจะเข้มงวดกับมานพมากแค่ไหนให้เรียนหนักแค่ไหนผลการเรียนของมานพเนี่ยกลับไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับนิพาที่เป็นคนเรียนเก่งและมีผลการเรียนที่ดีมาโดยตลอดทางด้านของกิจการของครอบครัวสอนศิลป์เนี่ยกำลังไปได้สวยเลยคุณพ่อมานะหรือพ่อมานพเนี่ยกำลังจะผลักดันให้ งานที่ทำอยู่เนี่ยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆให้คนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆก็หวังให้ในอนาคตเนี่ยลูกชายเนี่ยมาดูแลกิจการนี้ต่อได้เลยเป็นเหตุให้เคี่ยวเข็นทางด้านของมานพเนี่ยหนักกว่าเดิมให้เรียนหนังสือให้มันดีๆหน่อยเรียนให้มันได้เกรดสูงๆได้เกรดดีๆจะได้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงและสุดท้ายเนี่ยจะได้มาดูแลงานของพ่อต่อได้ในอนาคตแต่ตัวมานพเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะก็พยายามเหมือนกันพยายามที่จะแบบทำเหมือนที่พ่ออยากได้นั่นแหละแต่ผลการเรียนเนี่ยมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่จนทำให้มานะหรือพ่อมานพเนี่ยก็คือแบบปวดหัวบ่อยมากๆกับผลการเรียนมานพว่าเอ้ยมันไม่ค่อยดีเลยอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเอามาเปรียบเทียบกับนิพาเนี่ยคือแบบโอ้โหต่างกันลิบลับเลยนะยิ่งมีตัวเปรียบเทียบนี่คือแบบยิ่งไปกันใหญ่นะเพราะว่านิพาเนี่ยเป็นคนที่เรียนดีตลอดเลยเรียนแบบว่าเกรดสูงๆต่างกับมานพที่พยายามแล้วแต่ว่ามันได้เท่านี้จริงๆอ่ะคุณพ่อส่วนนิพานี่คือแบบเก่งจัดๆเลยเกรดสี่ทุกวิชาและสิ่งเหล่านี้แหละครับผมทำให้เกิดปมเล็กๆในจิตใจของมานพคุณผู้ชมลองเดาได้ไหมว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นแบบไหนต่อตัวมานพ มานพอิจฉาครับผมอิจฉานิพา นิพาเนี่ยมันเก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปโดนเปรียบเทียบโดนพ่อด่าเนี่ยเพราะนิพาเลยและยังไม่นับรวมกับที่แบบว่าด้วยความที่นิพาเนี่ยเป็นลูกคนเล็กเป็นน้องสาวมานพอีกทีนึงเงี้ยแล้วเมื่อก่อนก่อนมีนิพาเนี่ยคือโอ้มานพขออะไรได้หมดเลยพูดปุ๊บได้ปั๊บพ่อดูแลอย่างดีเอาใจใส่กันอย่างดีเอ็นดูกันแบบโอ้โหสุดยอดมากๆแต่พอมีนิพามาปุ๊บกลายเป็นว่ามานพรู้สึกว่าโดนแย่งความรักไปครับความรักความเอ็นดูความเอาใจใส่เนี่ยส่วนใหญ่มันไปลงที่นิพาหมดเลยมานพก็เลยแบบอิจฉา พออิจฉาปุ๊บนี่คือแบบโดนเปรียบเทียบไอการโดนเปรียบเทียบของมานพเนี่ยคือแบบโดนบ่อยครั้งมากๆทั้งเรื่องการเรียนเรื่องทุกๆอย่างเลยคือโดนเทียบกันเยอะมากกลายเป็นว่าเอ้ยมานพเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ดีเหมือนนิพาเลยนะอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเหตุทำให้มานพเนี่ยไม่ค่อยลงรอยกับนิพาถึงแม้ว่าจะเป็นน้องสาวก็ตามนะครับและมานพเนี่ยอิจฉาเฉยๆไม่พอนะยังพยายามหาแบบว่าหาช่องทางหาวิธีการต่างๆเนี่ยกลั่นแกล้งนิพาอยู่เสมอๆเลยและพอเวลาผ่านมาพอทั้งคู่เริ่มโตขึ้นใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบเออเป็นพี่น้องกันยิ่งโตขึ้นความสัมพันธ์ยิ่งแบบแน่นแฟ้นมากขึ้นรักกันมากขึ้นแต่มานพกับนิพาเนี่ยคือยิ่งโตขึ้นกลายเป็นว่ายิ่งเหินห่างมากยิ่งขึ้นครับและในช่วงหน้าร้อนของทุกๆปีนะครับครอบครัวสอนศิลป์ก็จะเดินทางไปเที่ยวกันไปหาคุณปู่ที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมานพอายุสิบห้าปีแล้วก็เริ่มที่จะมีอารมณ์แบบคึกคะนองกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยของวัยรุ่นอยู่แล้วนะและพอตอนถึงบ้านของคุณปู่เนี่ยมานพก็อยากจะไปแบบไปเที่ยวเล่นไปพายเรือเล่นแถวๆเนี้ยแถวคลองใกล้ๆบ้านนี่แหละแต่ว่า มานะหรือพ่อมานพเนี่ยเห็นว่าเอ้ยลูกชายจะไปเที่ยวเว้ยก็เลยแบบเอ้ยมานพพาน้องไปด้วยสิพานิพาไปด้วยกันนิพาจะได้ไม่เหงามีอะไรจะได้แบบดูแลกันอะไรอย่างนี้จริงๆคือมานพในใจคือแบบไม่อยากพาไปอ่ะแต่ก็ขัดคำสั่งพ่อไม่ได้สุดท้ายก็เลยพาไปด้วยกันสองคนพอทั้งคู่เนี่ยเริ่มพายเรือไปห่างจากฝั่งไปเรื่อยๆอยู่กลางคลองแล้วเนี่ยมานพก็เลยเกิดความคิดที่จะแกล้งนิพาขึ้นมาอีกรอบนึงซึ่งความตั้งใจของมานพมานพแค่ตั้งใจว่าจะแค่แกล้งนิพาเฉยๆแกล้งเล่นๆเฉยๆโดยการโคงเรือเอียงเรือไปไปมาๆแค่อยากจะทำให้นิพาเนี่ยตกใจเฉยๆแต่ว่านิพาเนี่ยเลิกลักเลิกลักทำตัวไม่ถูกจนมันไม่ไหวแล้วอ่ะจนมานพแบบคุมเรือไม่ได้อ่ะเรือก็เลยเกิดพลิกคว่ำมาตุ้มเนี่ยทำให้มานพกับนิพาเนี่ยตกน้ำเลยพอมานพกับนิพาตกน้ำไปปุ๊บทางด้านของมานพเนี่ยมานพก็คือแบบพยายามจะว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายคือเกาะที่ตัวเรือไว้ได้ หันซ้ายหันขวาแบบตกใจเลิกลักมากๆว่าเอ้ยนิพาอยู่ไหนตกน้ำไปเป็นยังไงบ้างตอนนี้ มานพเนี่ยได้ยินเสียงร้องของนิพาขอความช่วยเหลือว่าให้ช่วยด้วยเพราะว่าตัวนิพาเองเนี่ยกำลังแบบตะเกียกตะกายตัวเปียกหมดแล้วตกน้ำลงมาว่ายน้ำก็ไม่เป็นกำลังหาทางให้ตัวเองเนี่ยรอดอยู่แต่ว่าก็ยากอยู่ครับเพราะว่าว่ายน้ำไม่ได้มานพเนี่ยก็เลยรีบลงไปรีบว่ายน้ำลงไปพยายามที่จะคว้าตัวนิพาแล้วพาขึ้นฝั่งให้ได้ในจังหวะที่แบบกำลังจะคว้าได้แล้วอ่ะอยู่ดีๆครับร่างของนิพาเนี่ยจมหายไปในน้ำเฉยเลยแล้วมันไม่ใช่การจมแบบค่อยๆจมลงไปธรรมดานะมันเหมือนกับมีคนดึงขานิพาทีนึงแล้วฟุบหายไปอย่างรวดเร็วอ่ะทางมานพก็เลยตกใจแล้วก็เลยแบบพยายามหาทุกวิถีทางที่จะช่วยเหลือน้องสาวของเขาได้แต่ว่าพอมานพใช้เวลาไปมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็แปลว่าโอกาสที่จะรอดชีวิตของน้องสาวเนี่ยยิ่งน้อยลงไปเท่านั้นครับแล้วท้ายที่สุดครับมานพก็เจอร่างของนิพานะแต่ว่าร่างของนิพาเนี่ยเต็มไปด้วยวัชพืชต่างๆพืชน้ำต่างๆเนี่ยพันเต็มตัวเต็มแขนเต็มขาแกะยากมากครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปพันมาได้ยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถช่วยนิพาขึ้นมาจากน้ำได้แต่กว่าจะขึ้นมาได้นี่คือแบบยากสุดๆทุลักทุเลมากๆแต่ว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแล้วอาการของนิพาตอนนี้คือนิพาไม่หายใจแล้วนะครับเพราะว่าขาดอากาศหายใจไปครึ่งชั่วโมงมานพรีบกลับไปบอกผู้ใหญ่เพื่อให้รู้ว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจะได้มีคนมาช่วยนิพาได้ตามคนมาปฐมพยาบาลให้กับนิพาเนี่ยได้ฟื้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสุดท้ายคือนิพาเนี่ยฟื้นมาได้พอฟื้นมาปุ๊บเนี่ยก็พานิพาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลแบบด่วนๆเลยแล้วก็แน่นอนครับเมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากตัวมานพที่กลั่นแกล้งนิพานะครับจนให้เป็นเหตุแบบนิพาตกน้ำอะไรเงี้ยทางผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยรู้สึกโกรธมานพมากๆครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ทำให้นิพาเนี่ยเกือบตายทางด้านของนิพาก็คือถูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างใกล้ชิดมีคุณหมอมาดูแลอย่างเต็มที่จนสุดท้ายก็คือพ้นขีดอันตรายขึ้นมาได้แต่พอผ่านไปหลายๆวันนะครับนิพาเกิดอาการไม่ฟื้นไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยหมอบอกว่าเกิดการที่ออกซิเจนเนี่ยไม่ไปเลี้ยงสมองเป็นเวลานานเกินไปก็เลยเป็นแบบนี้สภาพน้องนิพาตอนนี้คือแทบจะไม่แตกต่างกับเจ้าหญิงนิทราเลยอะพอเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับมานพก็เลยรู้สึกผิดมากๆกับสิ่งที่ทำลงไป มานพก็เลยดูแลน้องนิพาเป็นอย่างดีหวังว่าสักวันหนึ่งน้องนิพาจะตื่นขึ้นมาอาการดีขึ้นแล้วก็ให้อภัยกับสิ่งที่มานพได้ทำลงไปและหลังจากอาการนิพาพ้นขีดอันตรายทางครอบครัวจึงพานิพาที่นอนเป็นเจ้าหญิงนิทราและยังไม่ได้สติฟื้นคืนมาไปรักษาตัวต่อที่กรุงเทพและในช่วงแรกที่มานพดูแลนิพามานพก็ยังไปเรียนได้ตามปกติแต่เมื่อวันเวลาผ่านพ้นไปเงินทองที่เคยมีอยู่ก็เริ่มขัดสนตอนนี้ครอบครัวสอนศิลป์น่ะจากที่แบบมีรายได้แบบโอ้เข้ามาอย่างไม่ขาดก็อยู่ได้เรื่อยๆตอนนี้คือเริ่มขัดสนละเริ่มติดขัดละเพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นไหนจะต้องแบบหาตังมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลจ่ายค่าดูแลนิพาอีกมันค่อนข้างใช้เงินเยอะตอนนี้ทำให้สภาพการเงินของครอบครัวสอนศิลป์นี่คือเริ่มติดขัดแล้วครับผมทางพ่อกับแม่เองเนี่ยก็พยายามหางานหาเงินพยายามทำงานทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะมีเงินมารักษานิพาให้ได้พอเหตุการณ์เป็นแบบนี้มานพก็เลยตัดสินใจพักการเรียนออกมาเพื่อที่จะได้ดูแลน้องสาวอย่างเต็มที่แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับเพื่อนของมานะก็คือเพื่อนของพ่อมานพเนี่ยมายื่นข้อเสนอที่จะมาช่วยเรื่องเงินมาเสนอโปรเจกต์งานโปรเจกต์หนึ่งให้ทำแล้วมีค่าตอบแทนที่สูงมากๆแต่เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าโครงการนี้ตั้งใจใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานในการก่อสร้างเพื่อลดต้นทุนจากนโยบายของบริษัทที่จ้างแม้ว่าทางพ่อมานพเนี่ยจะไม่เห็นด้วยรู้ทั้งรู้ว่าอันตรายแต่ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธงานนี้ได้เพราะว่าต้องการเงินต้องการที่จะใช้เงินมารักษานิพาแล้วก็มาใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ขัดสนและติดขัดเรื่องเงินพอดีตลอดเวลาการทำงานของมานะที่ดูแลโครงการนี้อยู่เนี่ยก็จะชอบเอาเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นไประบายไปบ่นให้กับภรรยาของตนเองเนี่ยฟังอยู่เสมอๆเพราะว่ารู้สึกว่าอันตรายแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะขาลงตอนไหนเหมือนเอาชีวิตตัวเองไปแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลยและหลังจากนั้นหนึ่งปีกิจวัตรประจำวันของมานพเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมก็คือต้องเข้าไปดูแลนิพาที่โรงพยาบาลอย่างใกล้ชิดดูแลทุกอย่างก็คือผ่านมาหนึ่งปีก็ยังเสมอต้นเสมอปลายอยู่ในการดูแลน้องสาวและรู้สึกผิดกับเหตุการณ์นี้มากๆและตอนเย็นวันนั้นครับในขณะที่มานพก็ดูแลนิพาตามปกติมานพก็ได้ยินเสียงเรียกที่แบบเบาๆบางๆจากนิพา มานพรู้สึกดีใจมากจนแทบจะกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หลังจากที่แบบนิพาหลับไปนานมากตอนนี้คือตื่นมาแล้วมานพก็คือรีบเข้าไปดูแลน้องสาวอย่างใกล้ชิดแล้วก็รีบเอาเรื่องที่นิพาฟื้นแล้วเนี่ยไปบอกกับแม่ตะโกนเรียกแม่เสียงยังดังเลยเพื่อให้แม่เนี่ยรีบเข้ามาดูนิพาที่ฟื้นแล้วพอหลังจากนั้นแป๊บนึงเนี่ยมานพก็รีบโทรหาคุณพ่อที่ออกไปทำงานแต่ว่ายังโทรไม่ติดยังติดต่อกันไม่ได้ก็เลยคิดว่าคุณพ่อคงงานยุ่งแหละก็เลยไม่ได้สนใจอะไรไว้ค่อยบอกก็ได้เพราะว่าตอนนี้คนที่ต้องการการดูแลที่สุดก็คือนิพามานพก็เลยรีบเข้าไปหานิพาอย่างใกล้ชิดแต่กลายเป็นว่านิพารู้แค่ว่าตัวเองอะหลับไปเข้าไปเจอสถานที่แปลกๆและไม่คุ้นเคยมาก่อนมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในฝันนั้นนิพาบอกว่ามีเสียงเรียกของพ่อดังขึ้นในความฝันนึกถึงรายละเอียดต่อจากนี้เท่าไหร่ก็นึกไม่ออกสักทีนิพาก็เลยไม่สามารถที่จะอธิบายเนื้อหาต่อจากนี้ได้และในระหว่างที่ทุกคนกำลังดีใจกับการฟื้นคืนมาของนิพา ก็มีสายเรียกเข้าโทรเข้ามาในโทรศัพท์ของมานพเป็นเบอร์ของมานะหรือว่าคุณพ่อของมานพนั่นแหละโทรเข้ามามานพก็เลยตั้งใจว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งข่าวดีกับพ่อว่านิพาฟื้นแล้วนะแต่พอรับสายขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นเสียงของตำรวจท่านหนึ่งโทรเข้ามาบอกว่าตอนเนี้ยอาคารที่มานะกำลังก่อสร้างอยู่เกิดเหตุทรุดตัวและถล่มลงมาส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและหนึ่งในนั้นก็คือพ่อของมานพหรือว่ามานะนั่นเองหลังจากที่นิพาได้สติฟื้นคืนมาเป็นปกติมานพก็สังเกตเห็นน้องสาวของตัวเองเนี่ยมีอาการแปลกไปจากเดิมเวลาที่นิพาอยู่คนเดียวจะแสดงอาการแบบหวาดกลัวผวาตกใจง่ายบางทีก็ควบคุมสติไม่อยู่จนแม่ต้องเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นอกจากนี้ยังมีอาการแปลกๆก็คือนิพาเนี่ยเหมือนจะคุยกับใครก็ไม่รู้ทั้งทั้งที่ตรงนั้นน่ะมันไม่มีใครอยู่เลยแต่ว่านิพาเหมือนเห็นอยู่คนเดียวแล้วก็คุยได้อยู่คนเดียวซึ่งมานพก็รู้สึกแปลกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและนอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นอีกก็คือตัวของนิพาเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองเลยทั้งนิสัยทั้งคำพูดจากแต่ก่อนที่เคยแบบเออเป็นคนน่ารักเรียบร้อยคุยสุภาพเงี้ยก็กลายเป็นว่าเวลาคุยกับใครอ่ะเสียงดุดันขึ้นมาเฉยเลยแต่ว่าอาการเนี้ยเป็นอยู่ไม่นานสุดท้ายก็จะกลับมาเป็นนิพาปกติแต่เหตุการณ์เนี้ยมันจะเกิดวนลูปอยู่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆหลายต่อหลายครั้งด้วยกันแม้ว่าจะพานิพาไปหาหมอและจิตแพทย์หลายคนหลายท่านด้วยกันแต่ก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด ซึ่งอาการเหล่านั้นสร้างความหนักใจให้กับแม่และมานพเป็นอย่างมากเมื่อการรักษาทางโลกรักษาไม่ได้ผลจึงต้องหันมาพึ่งทางธรรมแม่ของมานพได้พานิพาไปรักษากับพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายรูปที่มีคนแนะนำมาว่าที่นั่นดีที่นู่นดีก็จะเดินทางไปหมดไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็จะแบบพยายามพานิพาเนี่ยไปรักษาให้ได้แต่ดูเหมือนว่าการรักษาเนี่ยจะไม่ได้ผลและเวลาก็ผ่านไปจนทำให้อาการของนิพาเนี่ยยิ่งแบบหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ
วันหนึ่งในขณะที่มานพและแม่กำลังตักบาตรในตอนเช้าก็มีเณรจากวัดป่ารูปหนึ่งเดินธุดงค์เข้ามาหาถึงที่บ้านเพื่อที่จะขอพบนิพาทั้งคู่ก็แปลกใจว่าเหตุใดถึงมาขอพบทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่แม่ก็ยอมให้เข้าพบเพราะคิดว่าก็คงจะเป็นเหมือนเช่นเดิมเมื่อนิพาได้พบกับเณรรูปนั้นก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งตะโกนออกมาเป็นคำที่ฟังไม่รู้เรื่องภายใต้คำพูดเหล่านั้นมีหลายเสียงที่หลุดออกมาราวกับว่าเธอมีคนอยู่เป็นร้อยภายในตัวเธอเณรเดินเข้ามาหานิพาพลางยกมือขึ้นมาป้องบริเวณศีรษะทันใดนั้นเองนิพาที่กำลังคลุ้มคลั่งก็นิ่งเงียบทันทีราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับแม่และมานพเป็นอย่างมากนอกจากนี้เณรยังได้ประกอบพิธีกรรมบางอย่างพร้อมบริกรรมคาถาที่แม่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนานอยู่หลายชั่วโมงในขณะที่แม่และมานพกำลังนั่งเฝ้าอย่างไม่ละสายตาด้วยความเป็นห่วงจวบจนกระทั่งพิธีได้เสร็จสิ้นลงเณรก็ธุดงค์กลับทันทีด้วยความเหนื่อยล้าเณรนิ่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วจึงตอบขึ้นมาว่าทุกสิ่งล้วนเกิดจากกรรมกรรมบางอย่างที่เราได้ก่อไว้ผลกรรมอาจจะไม่ถึงกับเราแต่อาจจะไปเกิดกับลูกหลานของเรา ในอนาคตก็เป็นได้ ดังนั้นวันนี้หากเราเลือกได้ ก็ขอให้โยมสะสมแต่กรรมดีไว้นะโยม นอกจากนี้เณรยังได้หันกลับมามองมานพพร้อมเอามือมาป้องบริเวณเหนือศีรษะพร้อมบริกรรมคาถาและเตือนให้มานพระวังตัวไว้ให้มากโดยเฉพาะวันที่เกิดราหูหากวันนั้นมาถึงเมื่อใดก็ตามขอให้ทั้งมานพและนิพาหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่แจ้งอย่างเด็ดขาดเพราะมนต์สะกดที่ได้บริกรรมไว้จะเสื่อมคลายอ่อนกำลังลงไม่มีอานุภาพเพียงพอที่จะป้องกันได้หลังจากนั้นเณรจึงได้ขอตัวกลับไปในที่สุดอาการของนิพาก็ดีขึ้นและหายไปราวกับปลิดทิ้งแต่สิ่งที่แลกกลับมาก็คือบุคลิกที่เปลี่ยนไปจากเดิมเคยเป็นเด็กที่สดใสและร่าเริงก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาไม่กล้าออกไปไหนมานพที่เห็นเช่นนั้นก็จึงสัญญากับตนเองไว้ว่าจะปกป้องน้องสาวคนนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ตนเองจะทำได้ภายหลังการเสียชีวิตของมานะทำให้แม่ต้องกลายเป็นผู้นำครอบครัวโดยปริยายจากเดิมกิจการที่เคยรุ่งเรืองตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรจึงทำให้แม่หันมาเปิดทำกิจการร้านอาหารตามสั่งเล็กๆแม้รายได้จะไม่ดีมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแต่รายได้ก็เพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้อย่างไม่ลำบากมากนักสถานการณ์ของครอบครัวก็เริ่มกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งมานพจึงตัดสินใจที่จะกลับไปเรียนหนังสือต่อโดยเลือกที่จะเรียนต่อสายอาชีพที่วิทยาลัยเทคนิคสาทรซึ่งเป็นวิทยาลัยการอาชีพที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนของนิพาโดยมานพก็หวังว่าจะนำความรู้ที่ได้จากวิทยาลัยนี้กลับมาสานต่อกิจการของพ่อของตนเองที่ได้สร้างเอาไว้อีกครั้งหนึ่งตลอดระยะเวลาที่มานพกำลังเรียนอยู่ในสถานศึกษาแห่งนี้เขาเลือกที่จะอยู่แบบสันโดษไม่สุงสิงกับใครเพราะเขาต้องการจะใช้เวลาหลังเลิกเรียนกลับไปดูแลน้องสาวและด้วยบุคลิกที่สุขุมและเป็นสุภาพบุรุษนี้เองเป็นตัวจุดชนวนทำให้เขาเป็นที่หมายปองต่อสาวๆไปทั่วโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวส่งผลให้รุ่นพี่และเพื่อนในห้องก็ไม่ค่อยชอบมานพสักเท่าไหร่หลายต่อหลายครั้งที่มานพถูกก่อกวนและหาเรื่องไม่เว้นแต่ละวันแต่มานพก็พยายามที่จะเก็บอารมณ์ไม่ตกหลุมพรางทะเลาะด้วยและหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้าอยู่เสมอๆแต่แล้วเหตุการณ์ที่มานพพยายามจะหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดมันก็เกิดขึ้นจนได้วันหนึ่งหลังจากเลิกเรียนในขณะที่เขากำลังยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมจะโทรหานิพาเขาสังเกตเห็นเพื่อนร่วมห้องกำลังแซวจีบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆและเธอแสดงอาการไม่พอใจออกมาจนกระทั่งกลุ่มเด็กแว้นได้ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดจึงได้รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงของแก๊งเด็กแว้นที่มีอ๋องเป็นหัวโจกประจำถิ่นหลังจากนั้นได้เกิดปากเสียงขึ้นจนเกิดการทะเลาะวิวาทในที่สุดด้วยความที่มานพก็ใส่เสื้อเหมือนๆกันอีกจึงโดนเข้าใจผิดคิดว่ามาจากกลุ่มเดียวกันแล้วก็ติดลากแหไปด้วยกลุ่มเด็กแว้นได้ทำการทำร้ายร่างกายมานพและเพื่อนร่วมห้องจนบาดเจ็บโทรศัพท์ในมือที่ถืออยู่ได้ตกลงพื้นจนเสียหายและในขณะที่เหตุการณ์กำลังชุลมุนทั้งสองฝ่ายต่างต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายมานพได้หาทางหนีออกจากสถานการณ์แห่งนั้นจึงได้ฉวยเอามอเตอร์ไซค์ของหนึ่งในกลุ่มเด็กแว้นพยายามที่จะขับหนีออกมาระหว่างนั้นเองเพื่อนร่วมห้องจึงเข้ามาขวางเอาไว้และขอให้มานพพาตนเองหนีออกไปจากเหตุการณ์นั้นด้วยเมื่อเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ของตนถูกชิงไป อ๋องจึงนำกลุ่มเด็กแว้นขี่รถไล่ตาม มานพได้ขับรถหนีการไล่ล่าของกลุ่มเด็กแว้นอยู่นานพอสมควรจนเห็นได้ว่าเริ่มทิ้งห่างจึงเริ่มทิ้งรถไว้ข้างทางและเริ่มวิ่งหาที่ซ่อนตัวพวกเขาเห็นว่าบริเวณนั้นมีตึกร้างอยู่ใกล้ๆจึงพากันเข้าไปซ่อนตัวส่วนอ๋องที่ขับรถตามมาก็หัวเสียทันทีเพราะไม่เคยมีใครขับรถชนะตนเองเลยระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังซ่อนตัวก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างของตึกร้างบนกำแพงของตึกมีอักขระถูกเขียนไว้เต็มไปหมดสลับกับผ้ายันและสายสิญจน์ที่ระโยงระยางทั้งคู่ก็เดินสำรวจตามสายสิญจน์ไปก็บังเอิญไปพบกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนหมดสติอยู่มีเทียนปักอยู่บนพื้นรอบๆตัวเธอพร้อมกับสายสิญจน์ที่โยงไปยังโต๊ะทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อนของมานพเห็นผู้หญิงที่นอนหมดสติอยู่ก็จำได้ว่าเธอคือมิวมิวไอดอลเสียงอีสานชื่อดังก็ประหลาดใจเหมือนกันแต่ก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากแล้วเขาจึงส่งเสียงดังแสดงความดีใจออกมามิวมิวจึงเริ่มได้สติและฟื้นขึ้นมาอย่างงงๆเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ดูจะสงบลงแล้วและไม่มีกลุ่มเด็กแว้นอยู่บริเวณรอบๆจึงต่างขอตัวแยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อนร่วมห้องของมานพได้อาสาตนเองจะไปส่งมิวมิวแต่มานพไม่ยอมทั้งสองจึงตกลงกันว่าจะพามิวมิวไปส่งบ้านด้วยกันเพราะมานพเองก็ไม่ได้ไว้ใจเพื่อนตนเองสักเท่าไหร่ระหว่างที่เดินทางกลับบ้านมานพได้พยายามถามมิวมิวกับเหตุการณ์ที่เธอไปนอนสลบอยู่ที่ตึกร้างแต่ดูเหมือนว่าเธอจะจำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งประวัติที่อยู่รวมถึงชื่อของตนเองด้วย
และทันใดนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองน่ะลืมอะไรบางอย่างไปก็คือนิพาด้วยความที่แบบมานพเนี่ยเสียเวลาไปกับการหลบหนีจากการไล่ล่าเป็นเวลานานจนแบบค่ำมืดดึกดื่นละโทรศัพท์ก็ยังมาพังอีกจะโทรหานิพาโทรบอกนิพาก็ทำไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเนี่ยพามิวมิวเนี่ยไปส่งที่สถานีตำรวจหวังว่าตำรวจเนี่ยจะช่วยเหลือแล้วก็ตามหาบ้านของมิวมิวได้แล้วตัวมานพเนี่ยจะได้รีบไปรับนิพาซึ่งน่าจะรออยู่ที่โรงเรียนนานมากแล้วก่อนที่จะแยกทางกับมิวมิวและเพื่อนๆที่สถานีตำรวจมานพก็เริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็รีบมุ่งหน้าไปหานิพาที่โรงเรียนแต่พอมาถึงปุ๊บก็ไม่เจอใครเลยมานพก็เลยแบบรู้สึกกระวนกระวายเดือดร้อนหานิพาไม่เจอนิพาหายไปไหนไม่รู้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหาอยู่พักหนึ่งละก็ยังไม่พบเลยจึงรีบกลับบ้านไปด้วยความที่ร้อนใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบอกกับที่บ้านยังไงดีแต่พอมานพมาถึงบ้านก็ถูกแม่ถามอย่างหนักที่กลับบ้านดึกแบบเนี้ยเสื้อผ้าหน้าผมยังเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วที่สำคัญเลยปล่อยให้นิพาเนี่ยต้องกลับบ้านมาคนเดียวได้ยังไงโดนแม่บ่นยับเลยนะครับมานพที่ได้ยินแบบนั้นก็คือแบบโล่งใจว่าโอ้นิพามาที่บ้านแล้วเหรอแล้วก็รู้สึกดีใจครับว่าเออนิพาเนี่ยกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยแล้วนะพอถึงตอนเช้ามานพและนิพากำลังจะเตรียมตัวไปโรงเรียนตามปกติก็ได้ยินเสียงจากโทรทัศน์เล่าข่าวเช้านี้ก็มี ข่าวหนึ่งรายงานว่ามีกลุ่มเด็กแว้นได้ยกพวกตีกันกับเด็กช่างกลสถาบันแห่งหนึ่งปรากฏเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาคลิปนั้นน่ะถูกบันทึกไว้โดยพลเมืองที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยเผยให้เห็นหน้าชัดเจนว่ามีมานพเนี่ยกำลังชกต่อยกับกลุ่มเด็กแว้นอยู่ทำให้แม่โกรธหนักมากและในระหว่างที่มานพกำลังถูกแม่สวดยับยับอยู่เนี่ยเขาก็ประกาศอีกข่าวหนึ่งขึ้นมาเป็นข่าวที่เกี่ยวกับสถานีตำรวจแห่งหนึ่งที่มานพเนี่ยได้ไปส่งมิวมิวเนี่ยเมื่อคืนนี้เพราะว่าที่สถานีตำรวจแห่งเนี้ยเกิดคดีฆาตกรรมตำรวจถูกฆ่าทั้งโรงพักและสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือไม่พบพยานหลักฐานใดๆหลงเหลืออยู่เลยและที่พีคกว่านั้นก็คือกล้องวงจรปิดที่มันควรจะใช้ได้ปกติใช้งานไม่ได้โดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับซึ่งเวลาในการก่อเหตุและเกิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มานพเนี่ยแยกตัวจากมิมิวได้ไม่นานมานพก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงมิมิวมากเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายไปอีกคนนึงมานพได้ไปส่งนิพาที่โรงเรียนตามปกติจากนั้นก็เลยรีบตรงไปที่วิทยาลัยของตนเองทันทีที่มานพเนี่ยเข้ามาที่ห้องเรียนก็พบกับเพื่อนร่วมห้องที่ประสบเหตุเมื่อคืนนี้กำลังนั่งล้อมวงเล่าถึงวีรกรรมที่เจอมาเมื่อคืนอีกทั้งยังกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เจอไอดอลเสียงอีสานที่ตึกร้างอีกด้วยพร้อมทั้งขอให้มานพเนี่ยช่วยยืนยันให้ทีว่าสิ่งที่พูดคือความจริงแต่ก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นครับเพราะว่ามีเพื่อนร่วมห้องอีกคนนึงเนี่ยได้เอาคลิปไลฟ์สดของมิมิวเนี่ยมาให้ดูที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ให้ทุกคนดูทำให้เนี่ยไม่มีใครเชื่อว่าเจอมิมิวเมื่อคืนนี้เพราะว่ามีคลิปที่มิมิวเนี่ยไลฟ์สดอยู่มานพและเพื่อนที่เห็นคลิปมิมิวไลฟ์สดอยู่เนี่ยก็ถึงกับงงแล้วตั้งคำถามกับตัวเองขึ้นมาว่าแล้วผู้หญิงที่เจอเมื่อคืนนี้คนนั้นน่ะเป็นใคร ในระหว่างการเรียนการสอนมานพก็เอาแต่นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็เลยเก็บความสงสัยว่าเอ๊ะคนที่เจอเมื่อคืนนี้เป็นใครกันแน่เป็นคนเดียวกับมิมิวหรือเปล่าหรือเป็นใครแล้วก็นั่งมองนอกหน้าต่างไปเรื่อยๆไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเรียนเท่าไหร่เพราะว่าเอาแต่คิดถึงเรื่องของมิมิวแล้วในจังหวะที่แบบมองหน้าต่างมองฟ้าแล้วก็มองลงไปข้างล่างด้วยข้างล่างใต้ตึกอ่ะก็เห็นผู้หญิงคนนึงมองขึ้นมาเหมือนกันมีลักษณะท่าทางเหมือนกับมิมิวมานพก็เลยตกใจมากก็เลยพยายามมองอีกทีนึงแต่ว่าก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะตาฝาดไปหรือเปล่าแล้วมานพเนี่ยก็เอาแต่คิดถึงเรื่องของมิมิวตลอดทั้งวันเลยหลังจากที่มานพเรียนพิเศษภาคค่ำเสร็จแล้วมานพก็เลยรีบออกไปเพื่อจะไปรับนิพาแต่ด้วยโทรศัพท์ของมานพเนี่ยยังพังอยู่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปยกพวกตีกับเด็กแว้นโทรศัพท์ก็เลยพังไปด้วยโทรหานิพาก็โทรหาไม่ได้ก็เลยทำให้ต้องแบบไปยืนรออยู่หน้าโรงเรียนน่ะรอนิพากลับบ้านอยู่คนเดียวในระหว่างที่ยืนรอนิพาอยู่นั่นเองก็มีกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนึงก็กลุ่มเดิมนั่นแหละขับรถมอไซค์ซิ่งผ่านมาพอดีและก็เป็นจังหวะเดียวกันที่นิพาเนี่ยก็เดินออกมาจากโรงเรียนพอดีเช่นกันทำให้มานพเนี่ยต้องพานิพาวิ่งหนีจากกลุ่มเด็กแว้นเพื่อเอาตัวรอดและเกิดการต่อสู้เล็กๆเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายก็หนีรอดออกมาได้ซึ่งมานพเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่หัวมีเลือดไหลออกมาทั้งคู่เนี่ยวิ่งมาถึงป้ายรถเมล์ในขณะที่รถเมล์คันนึงเพิ่งจะรับผู้โดยสารและกำลังจะขับรถออกจากป้ายไป มานพกับนิพาวิ่งมาทันแล้วก็ขึ้นรถเมล์คันนี้หนีไปได้แต่โชคไม่ค่อยดีเพราะว่ากลุ่มเด็กแว้นเนี่ยก็เห็นมานพกับนิพาเนี่ยขึ้นรถเมล์คันนี้หนีไปก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไล่ตามรถเมล์จนกระทั่งรถเมล์เนี่ยขับมาถึงบริเวณของสะพานพุทธกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยก็ยังไล่ตามไม่เลิกบิดมอเตอร์ไซค์ตามอย่างไวเลยแถมยังตะโกนด่ามานพแล้วก็พยายามที่จะทุบตีรถเมล์เพื่อให้รถเมล์เนี่ยจอดให้ได้แต่รถเมล์ก็ไม่ยอมจอดก็ขับไปเรื่อยๆในขณะที่มานพกำลังหลบซ่อนอยู่ในรถเมล์นั้นรถเมล์ก็ค่อยๆเสียหลักไปทางซ้ายทีขวาทีเหมือนกำลังหักหลบอะไรบางอย่างอยู่แล้วในจังหวะที่รถเมล์เนี่ยกำลังเสียหลักรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กแว้นที่ไล่ตามหลังมาอยู่เนี่ยไปโดนท้ายของรถเมล์ที่สะบัดมาชนทำให้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุซึ่งเหตุการณ์เนี้ยส่งผลทำให้กลุ่มเด็กแว้นเนี่ยเสียชีวิตคาที่ณที่นั้นเลยส่วนรถเมล์ก็พุ่งชนขอบสะพานแล้วก็เสียหลักร่วงลงไปในแม่น้ำมานพรีบคว้าตัวของนิพาและโอบกอดน้องสาวเอาไว้ภายหลังอุบัติเหตุรถเมล์พุ่งตกสะพานได้ปรากฏเงาของชายคนหนึ่งชายผู้เฝ้ามองและดูเหตุการณ์ทั้งหมดมาตลอดดวงจันทร์ที่ส่องแสงสว่างไสวภายใต้ท้องฟ้าที่มืดครึ้มกลับมีเงาที่ดำมืดลอยผ่านอย่างช้าๆเมื่อความมืดครอบงำดวงจันทร์ได้เปลี่ยนดวงจันทร์นั้นเป็นสีแดงฉานราวกับเลือดชายผู้นั้นเฝ้ามองดูรถเมล์ค่อยๆจมลงสู่แม่น้ำอย่างช้าๆแล้วก็เดินจากไป มานพได้สติตื่นขึ้นมาที่ไหนก็ไม่รู้เมื่อมองไปรอบๆหลายอย่างดูแปลกตาไปดูไม่เหมือนเดิมซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าที่เนี่ยคือที่ไหนมานพพยายามที่จะตั้งสติและลุกขึ้นยืนแต่ในจังหวะนั้นได้มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นดังมาจากด้านหลังของมานพมานพก็เลยรีบเดินตามตามเสียงกรีดร้องนั้นไปแล้วก็พบกับต้นเสียงซึ่งเจ้าของเสียงเป็นผู้ชายร่างอ้วนที่อยู่บนรถเมล์ที่กำลังร้องอย่างโหยหวนเพราะว่าโดนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมานพก็จำได้ดีเพราะนั่นคือมิวมิวที่กำลังดูดลมปราณผ่านทางช่องปากและทำให้ร่างของผู้ชายร่างอ้วนคนนั้นซูบผอมลงทันที และในที่สุดส่งผลทำให้ชายร่างอ้วนคนนั้นได้เสียชีวิตลงทันทีมานพเข้ามาเห็นเหตุการณ์นี้พอดีมานพก็เลยตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าทำให้สะบัดเสียงดังออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวทำให้ผู้หญิงคนนั้นรู้ตัวขึ้นมาทันทีรู้ว่ามานพเนี่ยแอบมองอยู่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เลยรีบพุ่งเข้าไปกะว่าจะฆ่าให้ตายซึ่งมานพเนี่ยก็รู้สึกตกใจมากก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาแล้วบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็เริ่มมืดลงมืดไปหมดเลยแล้วด้วยความที่ว่ารีบเกินเมื่อกี้เพิ่งวิ่งหนีตายจากอะไรไม่รู้เกือบโดนฆ่าตายแล้วนะครับมานพก็เลยไม่ได้สังเกตรอบๆตัวว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็เลยทำให้แบบพลัดตกลงมาจากที่สูงล้มลงหมดสติไปเฉยเลยครับเมื่อมานพได้สติฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจึงพยายามมองหาหญิงสาวคนนั้นเมื่อเห็นว่าพ้นจากอันตรายแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าน้องสาวของตนเองเนี่ยหายไปนิพาไม่อยู่ตรงนี้แล้วมานพก็เลยเขียนข้อความถึงนิพาและทิ้งข้อความนี้ไว้หวังว่าน้องนิพาเนี่ยจะได้มาอ่านข้อความนี้
ชิบหายละ
และมานพก็ได้เริ่มออกตามหานิพา ก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปเนื้อเรื่องตัวละครมานพหรือว่า ManOp Story แบบเต็มๆนะครับท้ายคลิปนี้นะครับก็อยากขอบคุณมากๆที่ฟังมาจนจบนะเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็ในคลิปนี้นะครับขอบคุณทางต้น ToNy_GospeL มากๆที่มาร่วมแจมในการบรรยายเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของตัวละครมานพในคลิปนี้ด้วยนะครับผม
ครับผมสนุกดีครับเคยมารอบนึงอันนี้ก็สนุกดีครับผมติดตามเลยครับเนื้อเรื่อง
ครับผมก็ติดตามทั้งต้นว่าจะมีเพลงใหม่หรือเปล่าเกี่ยวกับ HomeSweetHome ที่สำคัญก็คือติดตามทางช่อง HomeSweetHomeSurvive ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆออกมาแน่นอนครับแล้วก็ฝากติดตามทางด้านของมานพด้วยนะครับมาร่วมลุ้นไปด้วยกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมานพเนี่ยจะหานิพาเจอไหมต้องรอติดตามเนื้อเรื่องต่อจากนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผม MANYBLACK และต้น ToNy_GospeL ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ